ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมบุญรำริงครับ ยังจำตายกันนี่ได้ไหมเก็ตกันแต่ว่าเลื่อนลงแต่บอล เดี๋ยวผมมากลายก็ต้องไรครับในในอ่า ไอ้ลูกต้วงนี่ ไอ้ได้อยู่ เราระว่างปูน ปูนซีเมนต์ แล้วก็เรบางคนบางคนก็ว่าเรนะซึ่งก็ว่าปูนซีเมนต์ บางคนว่าปูนซีเมนต์บางคนว่าเร เดี๋ยวผมมาตีมันมาก่อนครับเอาโกนมาแควกเลย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เอาโกนมาอัดแร่ตัวเดียวว่าปูนเลยเลย นี่ แต่ตรงนี้ปูนแน่นอนครับแต่ว่าบางคนว่าเลย ตึงจ้านกับกี่การเตี้ยง เนี่ยเอ็นกับตาอย่างนี้นะ ตรงนี้ปูนนี่ ไม่รู้ว่ายินเล็กอยู่ไหนกัน ไอ้นั่นเราก็ไม่สามารถรู้ได้แบบเพราะมันอยู่ปะไทย แต่จ้านกี่การเตี้ยงนี่บางคนว่าเลย เดี๋ยวว่ามาไอ้ที่มันมาคนกับแล้วก็คอย มาทำคลิปกัน ไอ้ โอ้วันนี้ที่มันไม่มาวันอาทิตย์ เดี๋ยวผมทำเองก็ได้ครับเดี๋ยวผมทำเองผมควักเองเลยเดี๋ยวผมบอกคนก่อน เกิดเกิดเกิดปัญหาเดี๋ยวจะก็เราไม่มีโคน โคนไม่รู้ไปไหนเนี่ยผมควักเข้าเลย อุ้ยมันเป็นปุ้งออกมา เอาครับเดี๋ยวมาเล่กัน ปูนเลย น่าจะเรครับเรเร เรแน่นอนครับกันว่าเราแควกออกกันนี่เนี่ย ถ้าปูน ปูนถ้าเป็นหน้าแบบนี้ก็มีที่แควกออก น่าว่าปูนร่วมกับเรครับไม่ใช่ไม่ใช่ปูนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่เรอย่างเดียว จะเป็นเรเรนั่นเรเรก็บดเรเรปุ้งมัน ปุ้งเป็นแป้งเลยครับเรมันเดี๋ยวเราไปวิ่งกันอยู่ อันนี้เรเรปุ้งแบบนั้นนี่ <coughs> เพราะว่าถ้าตาถ้าว่าเป็นเป็นเรอย่างเดียวมันคงไม่แกล้งแบบนี้ครับอันนี้แกล้งมันอ่ะปูนเลยนี่ โคก็ไม่ไก่ออกครับมันเป็นมันจะเป็นปุ้งแตกมาตีด ถ้าตาเรนคือเราเราโกกอยู่มันจะเป็นแป้นออกมา แน่นอนครับอ่า ปูนร่วมกับเร บางคนว่าปูนบางคนว่าเรครับ กระตุกตองอันนี้ตุกตองต่างตรงคนเดียวว่า ต่างปูนต่างเรครับอยู่ในนี้ ต่างปูนต่างเรเลย ใจไม่ผิด อันนี้ ก็ไม่เอาไป เพราะว่าทำได้ไม่ได้การเล็ก ก็ต้องว่าปูนนี่ออกไม่กุม <laughs> ถึงเหี่ยวไปได้ได้นี่น้ำหนักตั้งตันแปดนะ นี่น้ำหนักตั้งตันแปดครับ ถึงเหี่ยวไปทำอะไรได้ เนี่ยน็อตนี่เกเราเกไว้ได้ครับ น็อตเก็ตนี่คือแน่นอน เอาไปทำอะไรได้วะสามตันแปดนี่ อยู่ว่ากะว่าไม่ได้ เอาไม่ออก นี่ตายโต๊ะกันนะตายโต๊ะต่างต่างปีนะต่างว่าปูนต่างเรครับ ต่างปูนต่างเรอยู่ใน เพราะถ้าว่าตาแต่ปูน ตาแต่ปูนเราก็มีทิศเกออก ปูนแบบไม่ทุ่มได้ได้ได้เลยนะ <coughs> แต่ถ้าว่าเป็นเรอย่างเดียว เรอย่างเดียว กับมันไม่เก่งแบบนั้น มันต้องมีต้นผสมของปูนกัน คืออันนี้ข้างในคงไม่รู้ว่ามีเล็กหรือมีหินมีได้ไหมแต่ว่า แต่แน่นอนคือ ปูนผสมเรเด็ดขาดครับ ไม่เจียมาเลยได้เลย เป็นทรายของเกตตามทุนตามตรงทุนดีครับ กระบอกดำ จันเดียว ดินดินปังไร จันเดียวดินปังไร เอ้ยคันนั้นก็ก็บอกใกล้อยู่พี่น้องเอฟซี มาร์คซี่มาร์คซี่สามเส้นเป็ด คันนี้ มาร์คซี่ สามเส้นเป็ด ยังต่อรองได้ครับรถไม่มีได้ครับมีเอกสารใบเดือใกล้ รถไม่เคยห้ามแต่เลยครับแต่ว่าสำหรับตุนน้อยนะแต่ว่าต้องการนี่ตะมัน เหมาไปได้ครับต้นหน่อยๆพอตามเพื่อนไปยังต่อรองได้เลยครับ ยังคุยกันได้เลย สามแสนแปดยังคุยกันได้ได้เลยครับ แต่นี่เฟรมเฟรมได้ด้วยครับ บูหมามนั้นไม่กระยามแต่เลยมีรอยปลามีรอยปลา มีรอยดำรอยปลา บูบูบูหมามันนะ คือ เอาไปจ่ายได้ครับจ่ายได้แต่มัน รถไม่กระยามแต่ว่า ต้องทำที่ไหมแต่ไงยาม เอส เค สองร้อยมาร์ครี ขีดหนึ่ง เอกสารใบซื้อขาย เอาไปยกเอาไปยกโอ้ย อยู่ตาทราย ป้านเลยครับ หรือว่าอยู่บ่อดิน ป้านเลยโอเคกับคลิปนี้ ผมมาไก่ก็ลงได้นี่นี่ เดี๋ยวว่าเรมังปูนมังตอบโต้กันต่างปีครับต่างปูนต่างเรอยู่ใน มีต้นประต้มกัน <coughs> เมื่อเดี๋ยวผมบอกกันตาตาเตเรก็คงไม่แกล้งไปนั่นครับ ตาตาเตเรมันต้องเป็นแป้ง โปรโกมันจะออกมา แต่นี่อ่ะ มันมันโกไม่ออก โกกับประกัดก็ไม่ออกโกโอ้ยินนั่นแหละก็ไม่ออก มันต้องมีต้นมันต้องกองปูน ซึ่งถ้าว่าตาแต่ปูนก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าพอเรายี่ออกมาแล้วมันเป็นไงนั่นเดเลย กลายๆว่าปูนปูนเดี๋ยวก็ไม่ไม่ไม่ต้มได้นะ แล้วก็เหลแต่เป็นแป้งคือเขามาผสมแป้งเดียว คือมัน ได้น้ำหนักของเหลแต่มาได้ส่วนเก่งตัวของของปูนนั้น มันทำให้แข็งตัว อีป้ากับป้าไม่ได้ เขาเจอไปแล้วก็ไม่เอาไปนี่ <laughs> นักรถ สามตันไปต้องพี่น้อง สามตันไปนะครับสามตันไปนั่นเนี่ยว่าไรมันเวลามันกุดตายไม่เยอะเลยหน่อย เจ๊กุดปืนตายไม่มีเยอะ เกือบเทตันพี่น้อง โอเคคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ